หนึ่งสาวบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
เอม เอ เอฟ สิบเอ็ด Winner ล่าสุดเลยนะฮะ มากับเพลงที่มีชื่อว่าเปิดใจไม่เปิดตัว
ครับผม
อันนี้คือยังไงฮะ คอนเซปต์ของเพลง
ก็ตั้งแต่เอ็มอยู่ในบ้านนะคะโปรดิวเซอร์พี่แม็กซ์สลันก็เข้าไปคุยกับเราตั้งแต่ในบ้านแล้วแหละว่าเราชอบเพลงแบบไหนดนตรีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวมากเป็นตัวเรา
ครับ อืม อืม
ดนตรีก็จะเป็นแนว
อืม
medium groove โยกตามได้สบายฟังสบายสบาย
ครับก็คือกึ่งกึ่งอาร์ แอนด์บี นิดหน่อย
ใช่ฟังสบายๆค่ะ
อ่า มาพูดถึงเนื้อเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวกันบ้างฮะ
ค่ะ
โดยเพลงนี้เนี่ยเกี่ยวกับประมาณไหน เกี่ยวกับความรักในแง่ไหน
มันก็ คือหนูจะบอกพี่แม็กว่าหนูไม่ชอบร้องเพลงอกหัก
อืม
หนูไม่อยากเศร้าไม่อยากอินอยากร้องเพลงบวกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพี่แม็กก็เลยแต่งเพลงนี้ก็คือจะเป็นแนว
ทำไมอ่ะทำไม อืม
positive เป็นแบบคิดบวกมีความรักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีแบบหยอกล้อคือหนูเป็นคนชอบแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขี้แกล้งก็จะแบบว่าตามเนื้อเพลงแบบว่าเปิดใจนะแต่ขอยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบขี้แกล้งหยอกหยอก
เออ คือแบบ แบบห่วงไงเปิดตัวไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวอีกหลายคน
อืมนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เขาร้องเพลงคิดบวกนี่เขาร้องเพลงคิดบวก
เจ๊ขายคนรู้
คิดบวก
สวยนี่เคยออกเพลงเลือดบวกมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะผ่านไปแล้วโอเค
อันนี้หายแล้วรักษาหายแล้ว
รักษาหายแล้ว
รักษาด้วยการไปนอนสะพานปลาเมื่อกี้
รักษาหายด้วยเหรอ
อ่ะโอเคโอเค
ไม่รักษาด้วยการถ่ายเลือดไปให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งเอ
โอเค
โอเค
อ
โอเค
อันนั้นเรียกแพร่เชื้อไหม
โอเคน่าสงสารน้องยังไง
อ่ะ อ่ะน้องน้องเอมยังยังไม่ชินนะฮะ ยังไม่ชิน <laughs> เมื่อกี้บอกว่าพี่อยากให้มาถึงหนูเลย อ่ะมาถึงเพลงกลับมาที่เปิดใจไม่เปิดตัวกันต่อดีกว่า
ค่ะ
มันเป็นความหมายอย่างนั้นไหมที่แบบ เอ้ย เปิดใจนะ แต่ว่าไม่ขอเปิดตัวได้ไหมอ่ะ ไม่อยากให้คนรู้เยอะอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเราอยากจะมั่นใจก่อน คือแบบว่าหนูจะเป็นคนที่แบบ
อ๋อ คือไม่อยากเปิดตัวแล้วเก้อ
ใช่อาจจะเปิดตัวไปอ้าวเดี๋ยวเลิกอะไรเงี้ยคือก็ก็คือเพลงนี้ก็คือดูกันไปนานๆก่อน
อ่า
ขอใช้เวลาก่อน
อืม
แต่ว่าก็ก็คือมีแบบแอบบอกว่าชอบนะ เราชอบแหละอะไรเงี้ยก็มีความแสบอยู่ในนั้นค่ะ
อ่า อืม แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็อยากที่จะเปิดตัวนะ เท่าที่ประสบมาเนี่ย
เหรอคะ
นะ หลายคนก็แบบ เออทำไมทำไมไม่ไม่เปิดสักทีอะไรเงี้ย เจอมาบ้าง
ค่ะพี่
อันอันนี้ต้องถามความเห็นสวย
เอาอีกแล้ว โดนพี่สวยอีกแล้วค่ะ
คือ ความจริงแล้วคนเรามันมีหลายประเภทพี่
อ่า
อ่า
ไอคนที่ไม่อยากเปิดอ่ะ
<laughs>
มันก็มีเยอะ
อ่า
ไอคนอยากเปิดเนี่ยอยากจะตายอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่มันไม่มีให้เปิดไง
อ๋อ
มันเลยลำบากใจ
เออ
ความจริงเรามองหลาย ๆ มุมค่ะพี่ แต่มุมน้องเขาจะเป็นแนวแบบน่ารักสดใส
อ่า เป็นแบบเป็นแบบเลือกได้ไง ไม่ต้องเปิดเยอะหรอก
เออ คือพี่ดูหน้ากับหุ่นน้องเขาก่อน มีตัวเลือกไง
อืม
เหมือนหนูถ้ามีใครปุ๊บหนูรีบเปิดเลย
เออ
รีบเปิดเผื่อผู้ชายคนอื่นเห็นจะได้รู้สึกว่า เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้นะ
เขายังมีนะเขาน่าสนใจนะเขาจะได้มาอีกเอ
เออ อ่า
เอ
อ
อ
อ่ะแล้วอย่างอย่างเอ็มนี่ มีเยอะไหมมีเลือกเยอะไหม
ไม่มีค่ะไม่มีตอนนี้โสดตอนนี้โสดค่ะ
ไม่มีเลยตอนนี้โสดเลยเหรอ
ถามหนูไหมอะถามหนูดิ
ของสวยเหรอ
โสดค่ะ
เมื่อเช้าเห็นมาส่งอยู่เลย
เออ เมื่อเช้าใครมาส่งนะควานใช่ไหม
คำนี้ว่าจะไม่ใช้แล้วเนี่ยใช้มาหลายคืนแล้วโดนจน
เออ
อ๋อ อ่ะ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 
เออ
กลับมาที่เพลงของ
น้องเอม
น้องเอมกันต่อนะฮะ เรื่องของมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่า นี่พระเอกมิวสิกนี่
ค่ะ เขินมากเลยอะตอนถ่ายอะ
ได้ ได้โก้วศินมาถ่ายนะฮะ
ใช่ค่ะคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขินถามน้องออนยัง
เดี๋ยวไม่ใช่
เออ อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือหนูอะเป็นเด็กจุฬาแล้วพี่
อืม
อ่า
เขาก็อยู่ บี บี เอ จุฬาแล้วหนูอะจะมีหลายครั้งที่หนูจะไปเรียนตึก
อ่า
บี บี เอ หนู
อืม
แล้วเจอกันบ้างไหมเจอ
ก็จะ เจอหนูบอกว่าหนูว่าเห็นพี่เขาตลอดบอกว่าพี่คนนี้น่ารัก
ในใจแบบอ้าอยากได้
ไม่ใช่ค่ะคือคือชื่นชมพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดคือชื่นชมว่าเออพี่เขาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเห็นที่คณะตลอดเห็นแบบหนูไปเรียน
อ๋อ
บี บี เอ ก็จะเจอแต่พี่เขาเป็นรุ่นพี่
อืม
ก็จบไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอก็พอหนูเรียนจบก็แบบเพิ่งมาได้เจอเนี่ยตอนมิวสิกวิดีโอ
ก็คือรู้รู้จักกันตอนเรียนไหมฮะ
ไม่ได้รู้จักเลยค่ะก็คือชื่นชมว่าเขาพี่เป็นบี
อ๋อ เพิ่งมารู้จักตอนร่วมงานเฉยๆ
เจ ของ True อะไรเงี้ยก็รู้รู้ค่ะ
อ๋อ ก็ก็มามีโอกาสร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็คือปล่อย
ค่ะ
teaser ออกมาแล้วแหละ
ใช่ค่ะพี่
ปล่อยออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
แล้วตัวเต็มเนี่ยจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่
วันเต็มจะเป็นวันที่สิบเอ็ดพร้อมกับวันแถลงข่าวของอัลบั้มทั้งสิบสองคนเลยค่ะ
อืม ก็คือ เอ เอฟ
เอฟรุ่นสิบเอ็ดจะจะเปิดตัวอัลบั้มวันที่สิบเอ็ด
รุ่นสิบเอ็ด ก็คือเนี่ยมีซิงเกิลของทุกคนแน่นอน
ใช่ก็จะทยอยปล่อยหลังของเอ็มไปค่ะแล้วก็ เอ็ม วีจะดูได้วันที่สิบเอ็ดพร้อมกัน
อืม อ่าไหนพูดคร่าวๆสิ ขั้นตอนในการถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเนื้อเรื่องนี้ประมาณไหนแล้ว
โห
มีฉากที่แบบกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วเปล่า
ฟินไหมฟินไหม
หนูอาจจะฟินของหนูอยู่คนเดียว
โอเค
<laughs> ก็กรี๊ดกร๊าดหนูอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือตอนแรกหนูจะบอกว่าพี่ทีมงานนะเขารู้เขาแกล้ง
<laughs>
อืม
หนู
รู้ว่าชอบ
หนูปลื้มอย่าใช้เขาชอบพี่
อ่ะปลื้มไงปลื้มปลื้มปลื้ม
เปิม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 
ปลื้มปลื้มพอแบบเออปลื้มพี่เขาอะพอเป็นพอพอเดินเข้ามาปุ๊บแบบหนูนั่งรอแต่งหน้าอยู่พี่ก็เดินเข้ามาหนูแบบ
อ่า แก้มเกิมนี่ไม่ต้องปัดแล้วแดงเลย
ดำจนแดง
<laughs>
หนูเดินเข้ามาหนูก็แบบเอาละแกล้งหนูละอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ็ม วี เนี้ยจะเป็นมันจะมีลายหลักอยู่สามลายคือเป็นร้องเต้นซิงหนึ่งอันแล้วก็เป็น
อ่า
พี่โก้กับเล่นกับเพลง เอ็ม วี มี storyline หนึ่งอันแล้วก็อีกอันนึงคือพิเศษมากคือเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดคนมากันหมด
อ่า
อืม
อืม
คือทุกคนมาเล่นมาช่วยกันแบบในเอ็มวีหนูใช่ค่ะช่วยกันทำหากินสุดฤทธิ์
คือช่วยกันทำมาหากินนะฮะ เราจะไม่อยู่เฉยนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทุกคนสนุกมากเป็นวันที่แบบไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่ตั้งแต่เช้าจนเย็นแต่ว่ามันสนุกอะค่ะอยู่กับเพื่อน
คือไม่เหนื่อยเพราะว่าอิ่มอกอิ่มใจอย่างงี้
ไม่ค่ะคืออยู่กับเพื่อน
ไม่เอมมันมันเป็นงั้นได้คือสวยเนี่ยเวลาเขามีคนปลื้มเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาปลื้มหรือเขาชอบเขารักเขาจะ
อ่ะ
อ๋อ
แบบเอ้ยรักอย่างเงี้ย
เออ
เปิดตัวนะพี่เปิดใจ
เปิดเปิดตัวไป
เขาจะ
ตัว
ก่อน
รักเลยอ่ะสวยอ่ะ
เปิดตัวเปิดใจจ้ะซิงเกิลใหม่
เปิดตัวก่อน
เปิดตัวเปิดใจ
<laughs>
เปิดตัวเปิดใจเปิดกายจ้ะ
สวย
เรียกว่ามาครบเซตนะฮะ
อ่า
ค่ะ
แถมแถมตังค์ให้ด้วย
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
ไม่
ฟินฟินทางนี้เขาฟินอยู่น้องเอม
เอาฟินฟินอยู่
อ่า
น้องเอม
เอา
อ่ะ
ค่ะ
น้องเอมก็ยังยังฟินอยู่ไหมตอนนี้
ก็ดีรู้สึกดีค่ะคือมันเหมือนกับคือความฝันเราเป็นจริงแล้วมีเพลงอะไรเงี้ยก็ดีใจที่มีผลงานออกมาอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีคนแบบให้เปิดใจ เอออ่ะถามถามนี้ดีกว่า
โอ้ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ค่ะไม่รู้
<laughs> ไว้ให้เป็นเรื่องของ
อ๋อ
ดูดูอยู่พี่ดูดูอยู่
อนาคตดีกว่าค่ะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตดูดูอยู่อ่า
อนาคตค่ะอนาคตค่ะ
โอ้ย
พี่สวยอะคะ
ทำไมสวย
<laughs> ทำไมสวยต้องแบบถอนหายใจแบบนั้น
ไม่น้องเขาเพิ่งเข้าวงการก็อีกนานนะอีก
ใช่
เออ
หนูเป็นเด็กใหม่ค่ะ
เยอะอีกเยอะ
อ๋อต้องสอนน้องนะสว่ย
ใช
เข้ามานานก็ยังหาไม่ได้
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องอย่ายึดสวยเป็นไอดอลว่างั้น
อ่า
ทั้งสวยทั้งพี่แท็บเลยมั้ง
คือ อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะสอนให้นะลูก
ถามถามก่อนถามถามเมื่อกี้นั่งในรถมาด้วยกันเนี่ย
โอ้โห
มีอันไหนที่แบบอยากรู้จักมากขึ้นเป็นส่วนตัวบ้างไหม
หนูว่ารู้จักหมดแล้วนะ <laughs> คือหนูจะบอกว่าหนู
ขึ้นรถตั้งแต่เช้าแป๊บเตือนมาแล้ว
<laughs> คือตอนแรกไม่รู้จักก็เก่งๆตอนเช้าหนูก็นั่งนั่งเก่งๆสักพักโอ้ยพูดกันแบบตอนนี้คือรู้จักชีวิตกันตั้งแต่เกิดแล้วนะคือตอนนี้คือ
อ่า คือคือเหมือนซีกันมาสามสิบกว่าปี
ใช่คือคือพี่สวยเล่าประวัติตั้งแต่
ไม่คือ
<laughs> ทำไมชื่อนี้คือหนูรู้จักละ
ทำไมชื่อทำไมนิ้วเป็นมือทุกคนจะบอกว่าทำไมนิ้วอ้วน
เออ เออ เออ
อ่า
มันมีประวัติก็ต้องบอกคือ
เออ
เปาไหนไหนประวัติเป็นอะไร
นี่เขากำลัง
อุ้ยอย่า
ทำไม
จะเล่า
อย่าเลย
นิ้วอ้วน
อีกแล้วเนี่ยเขากำลังจะเล่าอีกแล้วเนี่ย
อย่าเลยพี่
ประวัตินิ้วอ้วนคืออะไร
ให้น้องเอมคุยเพลงก่อน
เอาคุยไปก่อน
คุยเพลงก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวเรากลับมา
ประวัตินิ้ว
อ่า
อันนี้เริ่มอยากรู้แล้ว
อะ
อ่า
<laughs> เริ่มอยากรู้เป็นงานส่วนตัวมาที่เพลงของน้องเอมดีกว่านะฮะ
ค่ะพี่
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเป็นแบบซิงเกิลต่อมาไหมฮะ
ก็น่าจะเรื่อยๆแต่ว่าคือพิเศษมากๆรุ่นนี้เราทำซีรีส์กันอยู่ค่ะ
อ๋อก็คือ
ทุกวันนี้ก็ซ้อมละครกันด้วยก็คือ
เป็นซีรีส์
เป็น F the Series ค่ะทั้ง
ก็คือถ่ายทางช่อง
สิบสองคน
True
ช่อง True Asian เอช ดี จะได้ดูกันเร็วๆนี้เลยค่ะ
อืม เลขอะไรนะเดี๋ยวเผื่อจะได้เปิดดูบ้าง
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยังยังยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เพราะตอนนี้คือกำลังถ่าย
อ่ามัน
เอากำลังถ่ายทำกัน
ทำกันอยู่
อ่
อยู่นะ
ใช่
Google เลยค่ะ
ฮะ
า
Google
ใช่ ก็น่าจะสนุกเพราะว่าต้องลุ้นเอาว่าใครเล่นกับใครเพราะว่าจะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆ
อืม อ่า มีชื่อเรื่องไหมมีชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เป็น
อ่
อ่าบอกไม่
เอ เอฟ the
า
ได้
Series ไปก่อน
อ่าอะไรที่ไม่
อ่า เอเอฟ The
น่า
ควรบอกก็อย่า
Series นะฮะ
ติดตามน่าติดตาม
ไปบอก
ใช่
นะ
True Asian Series ก็ติดตามกันได้แต่ว่าเมื่อไหร่ยังไม่รู้
ถูกต้องพี่ ได้ทีมที่ทำ Full House ค่ะทีมพี่เจี๊ยบมาทำให้ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
รับรองสนุกแน่นอนเพราะตอนนี้เราซ้อมกันเป็นมีเพลงในละครด้วยต้องติดตาม
ฟูเฮานี่ก็ฮิตไกลไปจีนเลยนะ
ใช
อ่า
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะโกอินเตอร์เหมือนกัน
่ ไปไหนคะ
เออ
อ่าอยากไปไหนล่ะอยากไปไหนอยากไปไหนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ได้
อ่ามีแต่เรานั่งยิ้มอยู่
เออ
อ่า
ตรงเนี้ยไม่เคยพาไปหรอก
แหมสวย
สวยนี่ไงเดี๋ยวไปบ้านแท็บ
ให้พี่แท็บให้พี่แท็บพาไป
พาไปกินขนม
ถามผมถามผมก่อน
ทุกวันนี้เป็นคู่จิ้นแต่ไม่มีใครถามพี่แท็บใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครถามผมเลย
โดนจับเลยแท็บบอกแล้วชอบเราใช่ป่ะ
เออ
เอ
อ่ะ
อ่าบอกตรงๆก็ได้เราไม่
อ
โอ้ใช่แบบชอบมากเลยแบบ
ว่า
ชอบมานานแล้วอะเข้าใจปะ
แท็บโดนตลอดเลยค่ะวันนี้ไปทุกคืนนี่โดนแบบ
เออ
ยินดีครับยินดี
คือจริงๆถามแท็บไม่ได้นะเพราะถ้าถามปุ๊บเดี๋ยวแท็บปฏิเสธเราต้องมัดมือชกนะสวย
อืม
คือความจริงหนูเอาตรงๆไหม
อ่ะ
หนูว่าได้หมดหรอกแต่หนูเป็นห่วงอย่างเดียวคือติดพุงไง คือเป็นห่วงแท็บตรงนี้และกลัวแท็บลำบากใจก็เลยแบบว่าให้แท็บเจอคนที่เหมาะสมกันดี
<laughs> อ่ะ
ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่า
กว่า
อ่ะกลับมา
อ่า
ค่ะ
เพลงของน้องเอ็มกันต่อดีกว่าฝากฝากฝากหน่อยสำหรับดาวน์โหลดดาวน์โหลด
อ่าฝากเพลงดีกว่า
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆนะคะที่ฟังรายการอยู่ Big เอฟ เอ็ม นะคะก็ติดตามผลงานของพวกเราและกันทั้งสิบสองคนจริงๆอยากจะฝากเลยว่าเพลงทั้งสิบสองเพลงดีหมดเลยหนูแอบไปฟังมาแล้วค่ะแล้วก็
อ่า นี่
ส่วนเพลงหนูดาวน์โหลดได้ที่
อืม
true music dot com ค่ะ
อ่า
อื ม
ก่อนนี้เพลงไม่มี เอฟ ซี ขอมาด้วยจากพิษโลกก็มีนะจากกรุงเทพก็มี
จริงเหรอคะ
เอส เอ็ม เอสมาเยอะเหมือนกัน
พิษณุโลกอ๋อ ค่ะ
ถือว่า กระแสดี
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานอื่นๆของน้องเอมติดตามทางไหนได้อีกครับ
ก็มีช่องทางของ True F Update นะคะ แต่ถ้าจะเป็น ไอ จี ส่วนตัวจะเป็นเอมสาธิดาค่ะ แล้วก็มี Twitter ตอนนี้หนูเพิ่งหัดเล่น Twitter เพิ่งออกมาหัด
อ่าฝึกไว้
ครับ
เล่นอะไรเงี้ย
ฝึกไว้
ก็เป็น เอม เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ ติดตามกันได้เลย
อ่า
หนูก็จะมีอะไรเกรียนๆโพสให้แฟนๆดูทุกวัน
ก็ไป follow follow กันได้ไหนยกตัวอย่างยกตัวอย่างเกรียนๆสักหนึ่งอัน
ได้เลย คือตอนนี้หนูมีกิจกรรมพิเศษนอกจากร้องเพลงค่ะ คือการต่อเลโก้
คือ อ่า
ต่อเลยก็ที่เป็นตัวการ์ตูนใช่ไหม
ใช่พี่แล้วคือมันแบบว่าสนุกมากแล้วทุกวันเนี้ยกลับบ้านไปไม่ได้นอนต่อเลโก้ที่ตาตาเนี่ยไม่ได้ทำงานหนัก
นอนไปเลย
เออ
ที่เพลียทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานหนัก
บ้านเลยก็
ต่อเลโก้
เพราะว่าแฟนๆเอามาให้ตอนนี้ประมาณสี่สิบกว่ากล่อง
สี่สิบกว่าตัวก็
อ๋อ
ใช่แล้วตัวหนึ่งอ่ะสองชั่วโมงพี่แล้วหนู
คือ อ๋อ
แบ่งพี่สวยบ้างสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี
ได้ได้เดี๋ยวหนูให้
จะบอก จะบอกไอ้ที่มันเป็นอันเล็กๆใช่ปะจะบอกว่าเราต่อ
ใช่แล้ว ติดติดเล็บติดเล็บด้วยตอนเนี้ย
คือพี่จะบอกว่าพี่ก็
ติด
อ่า
ทำ
ร่องนิ้วที่อ้วนเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เล็บหนูเล็บหนูพี่เล็บหนู
อ๋อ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 
ไม่ทำจริงๆแต่ว่าคือ ถ่ายลงไอจีว่าทำเสร็จแล้วแต่เบื้องหลังอะไม่ได้ทำเอง
อ่า
ก็คือให้ให้
เอ้า
เพราะว่า
ใครทำให้ใครทำ
ก็หาเพื่อนหาอะไรท
อ่
อ๋อ
ำ เพราะว่าช่วงเวลาที่มันต่อมันเวลานานไงทำคนเดียวมันก็เหงาก็ชวนคนมา
า
อ๋อ
นั่งกุ๊กกิ๊ก
แต่ตัวมันแค่นี้เอง
อ๋อ
กุ๊กกิ๊ก
นะสวยตัวแค่นี้เองนะนานเลยเหรอ
คือยากปะวะคือดูนิ้วว่ามันใหญ่กว่านั้นปะวะคือจะต่อ
มันนานมันยากมันยากมันยากพี่
คือคือเราจะหยิบจะหยิบชิ้นเล็กๆ
ใหญ่กว่าอะไรใหญ่กว่าอะไร
ใหญ่
เนี่ยต้องต้องแบบ
มันเล็กเท่านี้เลยนะ
เรียบเรียบเรียงระเบียบนิ้วอ่ะ
เขาเรียก
แล้วนิ้วมันนิ้วมันใหญ่อะ
มันเล็กมาก
เออ
คีบอะใช้คีบเอา
ก็ติดตาม
ลูกคีบยังไง
เออนะติดตามน้องเอมได้
เออ อา
ได้
อ่ะ
ติดตามได้
แล้วก็มี ไอ จี พี่แท็บแล้วพี่สวยก็อยากติดตามถ้าติดตาม
อ่า
อ่า
ชีวิตของ
อ่าถ้าชอบน้อง
อะไรนะคะ
ชีวิตสัตว์โลกของ
เอม
ไม่ชีวิตของน้องหมาน้องแมวดูพี่แท็บ
พวกเรา
อ่ะ
เออ
อ่า
ถ้าเป็นพี่สวยก็จะเป็นท่านอนท่าโพสอะไรนะ
วว่ายน้ำเป็นท่าว่ายน้ำเกี่ยวกับน้ำน้ำทั้งหลายนะของเอมมีหมดนะ
เขาดู ของสวยพี่สวยค่ะ
ไม่เดี๋ยวหน่อยจะถ่ายคู่กับผักตบแล้ว
ดีมาก
อ่า
ค่ะ
อ่ะแล้วของน้องเอมจะเป็นเกี่ยวกับอะไร
อาจจะมีเลโก้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัปเดตงานแล้วก็มีรูปที่
อ๋อ
อืม
แฟนๆถ่ายให้อย่างเงี้ยหนูก็ชอบเอามาลง
อืมก็เรียกว่าเป็นมุมแบบ
ค่ะ
candid งี้
ใช
อ๋อเป็น
่
แคนดิดคืออะไรคะพี่แปลเป็นไทย
มุมแบบสวยๆอ่าคล้ายๆกับที่สวยชอบกินอ่ะคล้ายๆกับ
ใช่
candy อะครับ
ใช่ชอบ
อ๋อคล้ายๆกับ
ไม่คนที่เรียนจบมาใหม่ๆไง
ไม่ใช่ละ
อันนั้นบัณฑิต
อ๋อขอโทษโอ้ยสุดยอดขอบคุณมาก
โอ้ยพี่ท็อปทันพี่ท็อปทันพี่แท็บ
โอเค
เออ
โอเคอ่ะก็
โอเค
อ่ะ
ติดตามจริงๆติดตามผลงานพวกเรานะครับ
ติด
true music dot com เนี่ย
อ่ะ
ใช่
ทั้งค่าย True
มีหมด
มี
Fantasia เลย
มีหมด
ทั้งค่ายแน่นอนนะฮะ
ครับ
อ่า
เอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเล่าเรื่องนิ้วอ้วนไหมจะเล่าไหม
หลังไมค์ปะล่ะ
หนูว่าอะ
โอ้ทุกคนไหว้เลยอ่ะ
เอา ขอบคุณขอบคุณด้วยฮะขอบคุณทั้งสามคนทั้งแต้มทั้งสวยแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่
ก็เอมด้วย
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะมันต้องมีคนอยากรู้พี่
ครับ
อ้าวเดี๋ยวหลังเบรกนะครับเปิดให้สองเพลงติดเลยนะสวยสดงดแอปนะครับแล้วก็เปิดใจไม่เปิดตัวนะฮะหลังเบรกกลับมาเจอกัน
Family. Big F M, Big Family.
มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไว้นานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่า เวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไว้นานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา This type of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอ ชัวร์ในหัวใจ ว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันใจของเรา
Big F M.